ไม่ว่าจะเป็นทศกัณฐ์คุมประกันพระรามพระรักษ์อะไรต่างๆพวกนี้ที่เป็นตัวสำคัญของเรื่องเนี่ยจะต้องเตรียมฝึกซ้อมอย่างจริงจัง องค์ประกอบทุกอย่างต้องปราณีตบรรจง วิจิตรพิสดาร มากกว่าโขนที่เราเห็นกันในการแสดงทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวแสดงความสามารถของนักแสดงเพลงดนตรีที่มีความไพเราะประณีตละเอียด เครื่องแต่งกายอันนี้ได้มีโอกาสมาชมเนี่ยก็จะชื่นชมในความวิจิตรงดงามของเครื่องแต่งกาย ลักษณะของ การคัดเลือกตัวแสดงต่างๆพวกนี้รวมถึงในเรื่องของลีลาท่ารำทักษะของการแสดง แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือในเรื่องขององค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฉากก็ดี ในเรื่องของเทคนิคทำให้เห็นเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นจากที่เดิมเนี่ยชมโขนเนี่ยผู้ชมเนี่ยจะต้องใช้จินตนาการคล้อยตามไปด้วย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนอกจากความวิจิตรพิสดารความงดงามของฉากอลังการของฉากแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีเทคนิคพิเศษหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้เห็นเป็นภาพจริง ๆ เหมือนเราได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วยครับเพราะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่เหมือนหรือว่าพิเศษไปกว่าโขนทั่ว ๆ ไปที่เราได้ชมกันครับ ทุกคนที่ได้คัดเลือกเข้ามาเนี่ยผ่านกระบวนการ คัดสรรของผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิและก็ศิลปินแห่งชาติ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่ามีความพร้อมมากๆจะเห็นว่าเรามีส่วนร่วมกัน ผู้แสดงที่เราคัดเลือกมาเนี่ยมีทั้งในส่วนของที่เป็นข้าราชการ นะครับของสำนักงานสังคีตเองส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นักเรียนนักศึกษา ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนักศึกษาเพราะตามแนวพระราชดำริเนี่ยทรงเน้นในเรื่องของการปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้กับเยาวชน เพราะฉะนั้นในการแสดงครั้งนี้เนี่ยเราจะเน้นที่ตัวเยาวชนก็คือนักเรียนนักศึกษาเป็นหลักครับ
ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีที่ทรงใส่พระราชหฤทัยในศิลปะการแสดงโขนมรดกทางวัฒนธรรมให้ดำรงอยู่มาถึงปัจจุบัน 5 พฤศจิกายนถึง 5 ธันวาคมนี้ณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนเนี่ยนะครับอยากจะให้เข้ามาชมมากเลย ได้มาชื่นชมความงดงาม ได้มาซึมซับศิลปะวัฒนธรรมของไทยมารับชมนะครับรับรองว่าจะไม่ผิดหวังครับ